โดยภายในงานเมื่อคณะสงฆ์มาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำบูชาพระรัตนตรัย และสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรด้วย ทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีตัวแทนนำกล่าวคือ น้องๆชมรมนักศึกษาไทย มหาลัยโอทาโก้ พบธรรม ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและให้พร เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นสาธุชนชาวไทยและชาวท้องถิ่น รวมทั้งน้องๆชมรมนักศึกษาไทย มหาลัยโอทาโก้ ก็ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนช่วงบ่ายเริ่มต้นเดือนแห่งมหาสงกรานต์ เดือนแห่งมหากุศลบุญใหญ่ เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 81 ปี หลวงพ่อธัมมชโย คณะสงฆ์และกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายดันนีดิน รวมทั้งสาธุชน และนักศึกษามหาลัยโอทาโก้ ได้ร่วมใจกันปฏิบัติธรรม บูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย ในช่วงท้ายชุมชนชาวไทย ชาวนิวซีแลนด์ และประชาชนหลากหลายเชื้อชาติ รวมทั้งชมรมนักศึกษาไทยมหาลัยโอทาโก้ ก็ได้ร่วมงานวันสงกรานต์ที่วัดพระธรรมกายดันนีดิน ถือเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมไทยอย่างกลมกลืน เป็นต้นแบบของการจัดงาน ประเพณีอันดีงามของไทย พร้อมกันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมพิธีสรงน้ำพระพุทธรูป ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความสุข รื่นเริง ซึ่งวันสงกรานต์เป็นประเพณีอันดีงาม ที่สืบทอดกันมายาวนานของประเทศไทยค่ะ